ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมาพบกับผมนะครับบ่าวเคทีมงานเด็กขอนแก่นนะครับมื้อนี้สิพาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งเพิ่นร่อนทองนะครับ บ่คิดว่านะครับทอง สิอยู่อำเภอปากชมนะครับปากชม นะครับอยู่ฝั่งโขงนะครับมื้อนี้นะครับได้มาเห็นนะครับ ได้มาเห็นเพิ่นนะครับ พ่อแม่พี่น้องอยู่ปากชมนี่นะครับเพิ่นมาร่อนทองกันนะครับนี่ครั้งแรกนะครับที่ผม มาเห็นนะครับ ประเทศไทยของเฮานะครับหม่องปากชมนี่ก็ มีทองคำหลายกันเนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องนะครับ เข้าไปเบิ้งนะครับ ไปสัมผัสเบิ้งว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ไปครับ นั่นแหละครับนะครับพ่อพี่น้องที่เห็นอยู่นะครับ ฝั่งนั้นนะครับสิเป็นประเทศลาวนะครับฝั่งนั้นนะครับ เป็นสปป.ลาวนะครับ ฝั่งไทยของเฮานะร่อนทองอยู่นี่ครับ สียาวไปเลยนะครับปูนทางปูนก็มีครับ เต็มไปเลยนะครับ เพิ่นพากันร่อนทองนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ้งครับ ช่วงนี้นะครับพายุมันเข้านะครับ ตรงยาง ดีๆแน่ทางมันมืนขี้ตมนะครับ โอ้ครับเพิ่นร่อนกันหลายอยู่ครับ โอ้เทียแรกเลยครับที่ผมมาเห็นนะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งไกลๆครับ
เรานั่งลูก เออมาแต่เช้านี่หรอ
นี่ครับเพิ่นร่อนกันแบบนี้แล้วครับ
ได้อยู่ งาน
มาโดนไปเนาะครับนี่
ได้เต็มเม็ด
มาโดนไป
ไว้
หากะมาครับ
บอกก็มาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราฟังอีกครับ
บางคนก็พิมพ์แบบนึงนะ
หมุนไปหมุนมาใช่ไหมจ๊ะ
เออ
เอาแม่เข่าเบิดแล้วแม่
ฮะ
นั่งเข่าเบิดละ
ซิกนี่แม่โอ้ยมดคำอ่ะ
เนี่ย
แม่นบอก ทำหมดละ
ร่อนว่าท่านได้เป็นบ่ครับเนี่ย
บัว
ร่อนว่าท่านได้เป็นเนาะ
โอ้
ฮะ
เอาเห็ดไปเห็ดไปจังน้อยก็เป็น
เย็บผ้าเย็บ แม่จ๋าดูแม่ทำเหมือนจะง่ายมากเลยนะจ๊ะ
ฮ่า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 โอ้ย
ยาย ยาย ยายมาทุกมือเลยบ่ครับ
จ้า
โอ้
ทุกมือ
พ่อได้อยู่เนาะ
พอได้อยู่
โอ้ครับ
เอาพี่เสร็จแล้วเหรอ
นี่เด้ที่เป็นก้อนโก้ก้อนเอาไปไว้บ้านแล้ว
เอา แม่เอ้ย
เฮ็ดบังด้วย
เดี๋ยว
เอานั่ง
สิให้ทีมงานผมนะครับร่อนเบิ้งนะครับ
เอาไฟร่อน
เออ
ว่า
ง่ายกว่ากันเอาเบิ้งมาดิ
ครับ เอาเบิ้งพี่น้อง
เบิ้งแอวผู้หล่อนคนที่สอง
ครับ
เอา ผู้บังหันบ่พานไล่ออก
<laughs>
ใกล้แล้วใกล้แล้ว ว่าขนาดเบิ้งพี่เพิ่นเฮ็ดน่ะ พวก
ทีมงานของเขานะครับกับร่อนเป็นจักหน่อยอยู่ครับ สิได้บ่กับบ่ฮู้จักนะครับ
เอราวัณนี่เล่นอะไรอ่ะเล่นคำก็เป็นเด้
แม่นบ่ค่ะ
เป็น
นั่นพี่เพิ่นแล้วอีกแล้ว
บัดนี้ยายเฮาต้องตักใส่คูจั่งซี้บ่ยาย
ตักใส่คุไว้
อ๋อแล้วเราจะไปเทกใส่อันนั้นเนาะ
ไปร่อน
อ๋อครับ
ร่อนคือนาเฮ็ดดุนละคือลูกสาวเฮ็ดดุนละ
ใกล้แล้วจ้ะใกล้แล้วแป๊บเดียวเลยนะแป๊บเดียวเลยแหละเสร็จ
ครับ
นั่นฉันไปเรื่อยไปต้องกลัวต้องเล่นต้องยุงลางดู ต้องไม่ไป
นี่ครับ อันนี้มืออาชีพครับนี่มืออาชีพเลยนี่
นี่
มืออาชีพต้องแบบนี้ครับ
มันอยู่กันอยู่นกที่อยู่แล้วนะ เออ ไม่ต้องกลัวว่าต้องเล่นต้องอยู่ในนั้นแหละ มันจมไง
เดี๋ยวค่อยเบิ่งนะครับว่าสิมีบ่ครับนี่
ได้ทุกครั้งทุกครั้งทุกคู่ เดี๋ยวมาแค่เอง
เราต้องทำแล้วเราก็
อันนี้ ขันมันมีมันเป็นแบบได้ไหม
มันมีก็เป็นท้องเนี่ยเม็ดเหลือมเหลือมสี
อ๋อนี่ครับ
นี่เลย
อ๋อนี่ครับอันเป็นเหลืองๆผมเห็นแล้วครับนี่
จ้ะ
โอ้นี่ไงเป็นเหลืองๆเลยครับ
เนียนมดแน่นเหลืองๆเนี่ย
เสียนเนี่ยเสียนเล่นเนี่ย มันเป็นเสียนแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้ครับ นั่นนี่ครับ มันอีกโอ้เต็มเลยครับ
โอ้ของแกเต็มหมดเลยโอ้
ครับ
ดีวะ เต็มหมดเลยชุดดีเนาะ เนี่ยสวย
โอ้โหเนาะ
ครับ
อันนี้เสียนแล้วเนี่ย
อันนี้อีเย่นทองแล้วเนี่ย
แม่เหล็กแล้วเนี่ย
นี่ครับ เพิ่งกระสี ย่าวไปเลยนะครับเพิ่งกระสีร่อนไปเป็นสายไปเลยครับแต่ ผมต้องย่างไปไกลครับต้องบูป้าไปผมบ่กล้าย่างไปนะครับ บางคนเพิ่งก็ขุดอยู่ข้างบนครับ นี่ครับ ยายเราก็มาขุดอยู่ข้างบน
จ้ะ
มองขุดอยู่ข้างบนแบบนี้ก็มีเนาะยายเนาะ
จ้ะ
โอ้ขุดใส่ถังแล้ว
ใส่กระแป้งกระหังเขาก็หาบเอาไป
แล้วเราก็หาไปมองน้ำแม่นบ่ยาย
จ้ะ
โอ้ครับ
จ้ะ
ยายมาเฮ็ดอยู่นี่ทุกมื้อเลยบ่
ยายบ่ได้มาบ่อยแล้วยายมา 4-5 มื้อหนึ่ง
อ๋อ
เพราะว่ายายมีธุระไปยายก็ไป
อ๋อครับ
คันเมื่อใดบ่มีธุระไปหัวไปชวนยายก็มา
อ๋อครับ
ก็เลยว่า <laughs> ยายเพิ่งมาได้ 5-6 มื้อนี่ก็
อ๋อครับ กับพ่อได้อยู่บ่ยาย
ก็พอได้อยู่
พอได้อยู่เนาะครับ
จ้ะ
ทองปีนี้มันแฮงขึ้นหลายๆเนาะยายเนาะ
จ้ะ
แพงเลยครับ
แพงอยู่
ครับ
ปีนะแต่เพิ่นก็มาซื้ออยู่เรื่อยก็
ครับ โอ้ สิมีพ่อค้ามารับซื้อ
มีพ่อค้ามาซื้อพวกร้านทองเพิ่น
โอ้ครับผม
มาซื้อ
ครับ
ก็เลย มายายตื่นมา มีแต่หมู่น้องหมู่นุงลูกหลานนะอยู่มุมนั้นก็มีนะ
อ๋อครับ เอาเดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งหลายๆหม่องนะครับ นี่ครับ เพิ่นก็มาขุดเอาหม่องจังซี่นะครับ แล้วก็เอาลงไปในน้ำนะครับ เอาไปร่อน
ร่อนออก
อ๋อครับ
เออพื้นที่นี่ขุดตรงไหนก็ได้ครับ
ครับบ่คิดว่าฝั่งโขงนะครับ ของปากชมนะครับบ่คิดว่าสิมีทองนะครับ โอ้เพิ่นคนแรกนะครับ เพิ่นผู้ใดเนาะครับมาหาก่อนหมู่นะครับเนาะ
จักเด้อจ้ะ อันนี้ก็เพิ่งลงมา
ครับ
เพิ่งมาเล่นได้สองสามมื้อนึง ต้องหาผู้เข้าเพิ่นมันก็บ่รู้ดอก
ครับก็มาถึงจุดนี้นะครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่งกันเพิ่นสิเหรียญล่างว่าซั่นว่าครับผมก็บ่ฮู้จักเหรียญล่างเป็นแบบใดครับ ตอนนี้อยู่กลางแม่น้ำโขงเนี่ยครับแม่น้ำโขงมันบกเนาะปูนฝั่งพุ่นก็สป.ลาวครับ อันนี้สิอยู่จุดศูนย์กลางของแม่น้ำเลยครับ โอ้นี่ล่างเพิ่นโอ้นี่ล่างเพิ่นเป็นแบบนี้ครับ เพิ่นใส่ระบบแบบเร็วเลยครับทันใจเลยนี่ครับล่างเพิ่นนะครับก็สิเป็นน้ำต่อขึ้นมานะครับขึ้นมาเอาดินใส่ตะกร้าตรงนี้ครับ แล้วก็เปิดน้ำนะครับแล้วมันไหลลงมาทางนี้ครับโอ้อันนี้ก็ได้เร็วนะครับเนี่ยเพิ่นมาตั้งแคมป์นี้เลยนะครับโอ้นครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งนะคุณครับ เพิ่นมาร่อนหลายเด้ครับ อยู่อำเภอปากชมนะครับนี่ ฝั่งโขงเลยครับนี่ อันนี้สิเป็นคนไทยเฮานี่แหละครับบ่แม่นคนลาวดอก ที่มาร่อนอยู่นี่ครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาได้เบิ่งว่าวิธีการเพิ่นร่อนเนี่ยแบบทันสมัยให้วางสีสบายครับ ปกติเพิ่นสิร่อนโดยมือนะครับ เอาอันอิหยังผมก็บ่รู้จักว่าเป็นถาด
อันนี้เราก็ แล้วก็ไปไหล
อ๋อแล้วก็ไปเฮ็ดนั่นอีกทีนึง โอ้ครับครับ
ธรรมชาตินั่นแหละนี่ก็แต่ว่าเราบ่ได้หิ้วไปไหลอยู่หม้อ เขาดูดน้ำขึ้นมาไหลอยู่หม้อ
โอ้ครับครับ
หิ้วเป็นคนบ่ร้อน ไก่พูด
โอ้อันที่แผ่นแบบเนี้ยไหทองมันมาอยู่นี่นี่บ่ครับ
นั่นแหละ
โอ้ไหทองมันไปอยู่ในไปติดอยู่ในผ้าแบบนี้ครับ แล้วก็จ้างเอาไปร่อนเป็นถาดนะครับ โอ้ ครับกานี่ครับแบบนี้ครับก็สิได้เร็วกว่ากันนะครับ เพิ่นก็ล้าง ดินออกแบบนี้ก่อน <laughs> แม่ โอ้ฮ้อนบ่แม่
ฮ้อนอยู่
ฮ้อนอยู่เนาะ
จ้า
มาแต่มื้อเช้าพุ่นติ
จ้า มาเล่นอยู่หนองนี่ล่ะ
ครับ
มาก็ได้
ได้หลายปานใดแล้ว
โอ้ ทำนะ
ฮะ
ได้มื้อละ ไงก็มาใครไม่อยู่
ไงใครก็
นะ
ฮะ ใครก็มือว่านวะติ
เออใส่ก็เมื่อวานนี่อยู่ วานนี่ก็ได้ไงอยู่วานนี่ก็ได้
ครับ
แล้วพอแกนมะคุง
ดินมันเหนียว
แม่คนฟังหุ่นหรือคนฟังนี่
คนฟังนี้
คนฟังไทยนี่เนาะ
จ้า
อ๋อครับ
มีคุณมีแต่คนลาว
<laughs> ผมคนไทยนี่แหละ
<laughs>
เนี่ยกันเนี่ย ฮะ
ที่เล่นจุดบควดฟังให้น้ำมีก็สองไร่ เป็นเม็ดเป็นเม็ด มาจะได้ก็เนี่ยมาจากบ้านเลยนะ นี่หากันมาจากบ้านเลย
ผมมาจากขอนแก่นนี่แม่
โอ้ตั้งมาเที่ยวพ่อ
ครับมาขอนแก่น วัง ผมมาวัง 2-3 ปีนั่นเพิ่นบ่ทันได้มาร่อนแบบนี้เนาะแม่เนาะ
แมน
แม่นบ่
ร้อนสุดนี้แต่ว่ามันบ่มาไล่มันบ่ไล่คนบ่ไล่
แต่หางคนบ่หลายแต่ปีนี้คนหลายแม่นบ่แม่
แมน ปีนี้ลาวแตกเข้ามาเจนะเบิดฟังลาวนะ
โอ้
อยู่นี่มีแต่ลาวเบิดนะ
ฟังเล่า ครับ คนลาวเพิ่นเข้ามาร่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า คนไทยเฮาก็มีแต่คนนี้นะ
อ๋อครับ
ก็เฮ็ดไปนี่ยายก็เฮ็ดมาเฮ็ดโอ้ยเคยโดดแล้วหลายปีแล้ว
ครับ เดี๋ยวผมสิเบิ่งอันนี้ว่าสิมีทองได้หลายปานใด
จ้า เบิ่ง เล่นเอาขี้ปึกนี้มาใส่นี้
อ๋อนี่มาใส่นี่เนาะ
จ้าใส่นี้ไว้ขี้ปึกมันนะ
โอ้นะครับผมเห็นเป็นสีเหลืองๆแล้วครับ
เรื่องนะแมนเบิดนั้นนะ
ครับอันเหลืองๆสีเป็นทองคำเหมือนนะครับ
จ้า
โอ้ครับ
มันเห็นอีอยู่ก้นมันนะจะค่อยเห็น นั่นนะแมนเบิดนั้นนะเรื่องนะ เรื่องลาบออก นะ นั่นนะแมนเบิดนั้นนะอยู่ก้นนะ
โอ้ยกขนมันนะครับ
จ้าเอากระสันสันสันมันที่ลงอยู่ก้นนี้
ครับ
นะขึ้นมา แล้วมันอยู่ก้นนะ
โอ้นี่ครับนี่
มันจะอยู่
เห็นเหลืองๆเต็มแล้วครับ
นั่นนะอีแมนเบิดนั่นนะนะแมนเบิดนั่นนะ
อ๋อครับ
นะแมนเบิดนั้นนะห้องนะ
ครับ นี่ครับโอ้เห็นเหลืองเต็มแล้วครับ
ทีนี้ละ แล้วก็เฮาซื้อไปซื้อไปมันมาอยู่ก้นเฮาให้เฮาเบิ่งอยู่ ก้นให้กองอยู่ปากบางเฮานี้เฮาเบิ่ง ตรงนี้นี่นะขำนะ
ครับ โอ้หลายอยู่ดีครับ อ๋อครับ
หลายอยากจะว่ามันเห็นลายอยู่ ก็ได้มือหนึ่งก็หอแกนมะฮุงอยู่
มือหนึงนี่สิได้เอียงเอียงก่อนแม่แกนหมักฮุงนี่
แกนมะฮุงเขากินนะ
แกนหมักฮุง
เออ
แกนนี่
เม็ดมะฮุง
เม็ดมันอ่ะ มือหนึงสิได้ซ้ำเม็ดหมักฮุง
แมน
โอ้ได้แปลว่าได้หลายเติบอยู่ดีเนาะครับเนาะ
เออนะนี่มันเนี่ยมันก็มาฮ้อนอยู่ที่นี่
ครับ โอ้ครับผมครับ
มันก็ฮ้อนอยู่ไหนทำให้เราเห็นก็ถึงเม็ดถึงไห่ถึงนะ
ครับ
มันน้ำบ่ใส่มันบ่เห็นคัก
ครับ
ตอนนี้ครับไปหาน้ำใส่กะไก่ผู้เฮาก็เลยบ่ไป
ครับ
ก็เลยมาเอาซ้ำนี้นี่ก็สร้างว่ามันแบบ ก็ถึงนะ
ครับก็ จุดนี้นะครับก็คือเป็นอำเภอเชียงคาน
อำเภอปักสมจ้ะ
เรียกว่าแม่
ปักสม
ปาก
อำเภอปักสม
ปากสม
ปากส้ม
ปากส้ม
จ้ะ
โอ้อำเภอปากส้มบ่ครับนี่
จ้ะปากส้มนี่ล่ะปากส้ม
โอ้ครับปากส้มเนาะ
จ้ะ
โอ้ครับก็ เพิ่นก็ว่า เพิ่นหล่อนมาหลายปีแล้ว แต่ว่าหางปีนี้นี่ คือหลายก็ทุกปีนะครับ เพราะว่าโขงนะครับ แม่น้ำโขงนี่มันลดลงนะครับ ปกติเนี่ยน้ำสิเต็มหลายนะครับ
น้ำโค้งนี่บ่ลดปีเนี่ย
ปีนี้บ่ลดติแม่
จ้ะ
มันคือแห้งไปจังซี่
ปกติมันสิแห้งเบิดละรอนี้นี่มันสิน้ำสิแห้งเบิดมันสิบ่มีน้ำที่นี่แบบว่า จีนเขาจะปล่อยน้ำมาดูนี่กำลังมานี่
ครับ
น้ำกำลังมา แล้วก็ปกติน้ำสิแห้งเบิดแล้วน้ำคอดคัดทางบุ้งทางลาวฟังไปห้าเพราะขันลาวเล่นน้ำอีคัด
ครับ ครับก็คลิปนี้ครับก็พ่อไว้สำนีนะครับเนาะนะครับคลิปหน้าผมก็สิเฮ็ดให้พ่อพี่น้องของเฮาได้เบิ่งอีกนะครับ ให้ กดติดตามผมในเด้อนะครับ กดถูกใจผมนำนะครับซอยเป็นกำลังใจผมในเด้อครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ